ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีแรงงานต่างด้าวมากมายที่เดินทางเข้ามาทำงานในไทยทั้งพม่า ลาว และกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานพม่า และในปัจจุบันแรงงานเหล่านี้เรียกร้องสิทธิให้เท่าเทียมกับคนไทย ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ประเทศไทยก็คงจะไม่ใช่ประเทศของคนไทยที่บรรพบุรุษของเราสร้างมา สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า ที เอ็น เอส ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับในคลิปนี้ครับ ผมขอมาพูดถึงเรื่องของต่างด้าวครับ ซึ่งมีกระแสมาสักพักแล้วแหละ กับประเด็นนี้ที่ต่างด้าวนั้นต่างออกมาเรียกร้องสิทธิของตัวเองครับ ให้เท่าเทียมกับคนไทย ทั้งๆที่มาอยู่ประเทศของเขาในเรื่องนี้รัฐนั้นต้องเร่งจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวครับก่อนที่จะบานปลาย เพราะในปัจจุบันนั้นพบว่าพม่านั้นตั้งธนาคาร มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของตลาด และยึดอาชีพของคนไทย ไปไหนมาไหนก็แทบจะเห็นแต่ต่างด้าว นักวิชาการด้านเศรษฐกิจ และฝ่ายความมั่นคงเห็นตรงกันว่า ปัญหาแรงงานต่างด้าวนั้นเป็นภาระทางด้านงบประมาณของประเทศไทย โดยเฉพาะทางด้านสาธารณสุขและการศึกษาซึ่งสปท.ต้องให้เด็กต่างด้าวเรียนฟรีถึง สิบห้า ปี อีกทั้งเข้ามาแย่งสารพัดอาชีพของคนไทย ผันตัวสู่เจ้าของธุรกิจ เดินรถสองแถว รับเหมาก่อสร้าง ปล่อยเช่าคอนโด และอื่นๆอีกมากมาย พม่านั้นมีการล้ำเส้นถึงขั้นตั้งธนาคาร มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นของตนเอง ตั้งตัวเป็นเจ้าของตลาด แถมมีสสบางพรรคอยู่เบื้องหลังความเคลื่อนไหว แบบนี้ต้องเร่งจัดระเบียบ ขึ้นทะเบียนจัดทำข้อมูลเพื่อง่ายต่อการควบคุมและจัดเก็บภาษี จะกล่าวได้ว่าปัญหาของแรงงานต่างด้าวนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่อง นานนับเดือน โดยเฉพาะแรงงานพม่าที่ออกมาเคลื่อนไหว เรียกร้องเกินขอบเขต บางก็รวมตัวกันจัดกิจกรรม ระดมทุนโดยไม่ได้รับอนุญาต บางก็โชว์กลางข่มขู่คุกคามคนไทย ขณะที่บางพื้นที่มีการลักลอบเปิดโรงเรียนอีกทั้งยังร้องเพลงชาติพม่าแบบไม่เกรงใจประเทศไทยเลย จนเริ่มเกิดกระแสต่อต้านจากคนไทย ถึงขั้นที่อยากให้ผลักดันแรงงานเหล่านี้ออกจากประเทศ จนหลายฝ่ายเกรงว่าจะกลายเป็นปัญหาลุกลามบานปลาย และเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นออกมาจัดการก่อนที่จะสายเกินไป ส่วนที่ว่าปัญหาแรงงานต่างด้าวที่เกิดในขณะนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของไทยอย่างไรนั้นรวมทั้งจะมีหนทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวหรือไม่นั้น ก็คงต้องฟังความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ครับ สำหรับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัดพิสารวานิชนักวิชาการด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า ขณะนี้ครับแรงงานต่างด้าวทั้งพม่า ลาว กัมพูชา เวียดนามและจีน เข้ามาทำงานอยู่อาศัยภายในประเทศไทยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ และรวมตัวกันเป็นชุมชนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย ทำให้ยากต่อการควบคุม โดยในปัจจุบันนั้นคาดว่ามีแรงงานพม่าเข้ามาทำงานในประเทศไทยประมาณ สามถึงห้า ล้านคน รองลงมาคือแรงงานกัมพูชา หนึ่งถึงสอง ล้านคน ตามด้วยแรงงานลาวไม่เกิน หนึ่ง ล้านคน ขณะที่แรงงานเวียดนามอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนคน ซึ่งแรงงานที่เริ่มสร้างปัญหาคือแรงงานพม่า เนื่องจากจับกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก จึงเริ่มมีการชุมนุมเคลื่อนไหวที่นั่นที่นี่ มีการนัดรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเมือง บ้างทำตัวเป็นมาเฟีย เกะกะระราน ทำให้เกิดปัญหาในสังคมและอาชญากรรมตามมา ซึ่งแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทยนั้น ต่างก็มีทั้งที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง และลักลอบเข้ามาทำงาน แน่นอนว่าคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี ไม่ต้องเสียภาษี อีกทั้งต่างด้าวที่ลักลอบทำธุรกิจในไทย ไม่ต้องเสียภาษี แต่เข้ามาใช้ระบบสาธารณูปโภคของไทย ใช้บริการการแพทย์ของไทย แรงงานเหล่านี้เมื่อเข้ามาอยู่แล้ว บางคนจะมีลูกหลาน ซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันและในอนาคต เพราะหากเจ็บป่วย เด็กเหล่านี้จะเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของไทย และเมื่อถึงวัยเรียนจะมีสิทธิ์เข้าเรียนในระบบการศึกษาของไทย เนื่องจากสำนักคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.มีนโยบายให้ต่างด้าว สามารถเข้ารับการศึกษาได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี ซึ่งถือว่าเป็นภาระทางด้านงบประมาณของไทยเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ก็สอดคล้องกับพลโทณัฐเดช เมฆสวัสดิ์ อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการศึกษา ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ ที่ระบุว่าการที่ชาวพม่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนั้น ส่งผลกระทบต่องบประมาณและการบริหารด้านสาธารณสุขของคนไทย เพราะเรามีการจัดสรรงบประมาณด้านสาธารณสุขไว้จำนวนหนึ่ง เมื่อชาวพม่าเข้ามาอยู่ในไทย ใช้บริการสาธารณสุขที่เราเตรียมไว้เพื่อดูแลคนไทย งบประมาณและบุคลากรทางการแพทย์ของไทย จะถูกแบ่งไปดูแลแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ รวมถึงลูกหลานที่เกิดมา เพราะแม้แต่แรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง จะใช้สิทธิการรักษาตามระบอบประกันสังคม ที่เขาส่งเงินสมทบ แต่มีแรงงานอีกส่วนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย รวมถึงบรรดาลูกหลานของแรงงานต่างด้าว ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบ แต่ใช้บริการสาธารณสุขด้วยเหมือนกัน ทำให้คนไทยนั้นได้รับบริการไม่เต็มที่ แต่แม้แต่ชาวพม่าที่อยู่ในพม่า เจ็บป่วยหรือคลอดบุตร ก็ต้องเข้ามารักษาและทำคลอดที่โรงพยาบาลในประเทศไทย มาใช้ระบบสาธารณสุขในไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก นอกจากนั้นแรงงานเหล่านี้ยังพยายามเรียกร้องให้แรงงานพม่าสามารถขอต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยโดยไม่ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางหรือพม่าก่อนหรือพม่าก่อนซึ่งไม่สามารถทำได้เช่นกันเพราะขัดกับระเบียบของไทยและเชื่อว่าปัญหาอื่นๆจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะชาวพม่ากำลังเรียกร้องให้มีการขึ้นค่าแรงเป็น สี่ร้อย บาทต่อวันซึ่งเมื่อประกาศขึ้นค่าแรงไปแล้วผลประโยชน์ไม่ได้ตกกับแรงงานไทยเพราะงานที่ไม่ได้ใช้ทักษะฝีมือนั้นแรงงานส่วนใหญ่ไม่ใช่คนไทยขณะเดียวกันผลกระทบที่ตามมาคือภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นของผู้ประกอบการทำให้สินค้าไทยไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือเวียดนามอีกทั้งไทยยังต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้น ปัญหาที่หนักในขณะนี้คือชาวพม่าเข้ามาประกอบอาชีพต่างๆแข่งขันกับคนไทยหรือว่าแย่งคนไทยไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านอาหารการขายสินค้าต่างๆตลาดสดบางแห่งพ่อค้าแม่ค้าก็มีแต่พม่าบางพื้นที่เจ้าของตลาดเองก็เป็นชาวพม่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันผิดกฎหมายของไทยแต่กระบวนการควบคุมแรงงานต่างด้าวของเรามันล้าหลังมากเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาวพม่าเพราะเขาจ่ายเงินให้พลโทณัฐเดชได้กล่าวแบบนี้ครับ สำหรับปัญหาที่ต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพของคนไทยโดยเฉพาะแรงงานพม่านั้นถูกมองว่าชาวพม่าที่เข้ามาทำงานในไทยในปัจจุบันได้เปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมโดยยุคแรกเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานในภาคการผลิตโดยเฉพาะกิจการที่คนไทยไม่นิยมทำเช่นประมงก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมยุคที่สองแรงงานพม่าเริ่มเข้ามาสู่ภาคบริการเช่นพนักงานเสิร์ฟพนักงานปั๊มน้ำมันแม่บ้านลูกจ้างขายของและในปัจจุบันยุคที่สามได้ขยายไปสู่การเป็นเจ้าของกิจการซึ่งแบ่งออกเป็นหนึ่งธุรกิจที่คนไทยทำอยู่แล้วเช่นเปิดร้านขายของเปิดบริษัททัวร์รับเหมาก่อสร้างบริษัทรับจัดสวนตกแต่งบ้าน สอง ธุรกิจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพม่าเช่นเปิดร้านขายสินค้าให้กับชาวพม่าโดยเฉพาะรถมือสองรถสองแถวที่ส่งชาวพม่าในไทยซื้อคอนโดและปล่อยให้นักธุรกิจชาวพม่าเช่าธุรกิจค้าส่งค้าปลีกระหว่างไทยกับพม่าธุรกิจท่องเที่ยวและ สาม ธุรกิจที่ใช้ประเทศไทยเป็นฐานเพื่อทำธุรกิจกับประเทศอื่น นักธุรกิจพม่าจะเข้ามาหลายรูปแบบบางก็เข้ามาแต่งงานกับคนไทยและหาลู่ทางทำธุรกิจบางคนเข้ามาทำธุรกิจโดยตรงเข้ามาหาซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเนื่องจากกฎหมายของไทยอนุญาตให้ชาวต่างชาติสามารถเป็นเจ้าของคอนโดได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขายทั้งหมด และตอนนี้เรากำลังจะแก้สัดส่วนให้ซื้อได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ต่างด้าวบางคนเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง โดยได้รับงานจากผู้รับเหมาคนไทยอีกที พวกนี้มีทั้งพม่าและกัมพูชา บางก็เปิดบริษัททำความสะอาด และรับจัดสวนแบบเหมาทั้งหมู่บ้านเลย ซึ่งบางธุรกิจครับอาจจะผิดกฎหมาย แต่เขาก็มีวิธีซิกแซก และให้บริการในราคาที่ถูกกว่าคนไทย หรือบางธุรกิจคนไทยก็ไม่ทำ ในปัจจุบัน มิติของแรงงานต่างด้าวไม่ได้อยู่แค่แรงงานที่ขยายไปยังเรื่องอื่นๆ โดยเฉพาะแรงงานพม่าที่ขณะนี้ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องในหลายประเด็น เช่น เรียกร้องให้รัฐบาลให้สัญชาติไทยแก่เด็กพม่าที่เกิดในไทย ซึ่งเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้ อีกทั้งปัญหาแรงงานพม่าอาจจะนำไปสู่ปัญหาทางการเมืองระหว่างประเทศ เนื่องจากไทย พม่า และสปป.ลาวนั้น มีสัญญาชัดเจนว่าจะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการภายในระหว่างซึ่งกันและกัน แต่แรงงานพม่าที่เข้ามาอยู่ในไทยส่วนใหญ่ จะต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า อีกทั้งยังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพรรคการเมืองไทยบางพรรค โดยมีสสของพรรคดังกล่าวได้เข้าไปยุยงแรงงานพม่าให้ลุกขึ้นมาเคลื่อนไหว และมีการเรียกร้องสิทธิต่างๆ เรามีชาวพม่าที่เข้ามาทำงานแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายนับล้านคน พอมีลูกก็พยายามจะเรียกร้องสิทธิให้ลูกนั้นได้รับสัญชาติไทย บางส่วนออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลพม่า มีการรวมกลุ่มเคลื่อนไหว ระดมทุน ขณะเดียวกันในชุมชนก็มีแรงงานพม่าอยู่เยอะมากๆ จะมีธนาคารของตัวเอง โดยมีคนที่เป็นโต้โผรับฝากและถอนเงิน มีตลาดซื้อขายสินค้าของตัวเอง อย่างเช่น ตลาดพระโขนง นอกจากนั้นยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านของตัวเอง เช่นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยจะมีลายกลุ่มพม่า คนพม่าไปทำงานที่ไหน เขาเข้าไปดูแลหมด ในส่วนของกรณีที่หลายฝ่ายเห็นว่ารัฐบาลควรเร่งแก้ปัญหาทางเรื่องของแรงงานต่างด้าวนั้น เป็นเรื่องที่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ถึงเวลาที่รัฐบาลจะจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวทั้งหมด เนื่องจากปัจจุบันเราไม่รู้ว่าแรงงานแต่ละคนนั้นทำงานที่ไหน อย่างไร และพักอยู่ที่ไหน เราจึงต้องมีการสำรวจ ขึ้นทะเบียน และจัดทำฐานข้อมูลว่า ปัจจุบันมีแรงงานประเทศใดบ้างเข้ามาทำงานในไทย จำนวนเท่าไหร่ ทำงานอะไร หรือเข้ามาทำธุรกิจอะไร พักอยู่ที่ไหน มีลูกหรือเปล่า ซึ่งนอกจากจะทำให้สามารถจัดเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว หากแรงงานเหล่านี้สร้างปัญหาอะไร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสามารถจัดการได้ทันที โดยเฉพาะในส่วนของแรงงานพม่านั้น รัฐควรจะแยกกลุ่มให้ชัดเจน โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคือ แรงงานไร้ฝีมือ ซึ่งต้องสำรวจให้ชัดเจนว่ามีแรงงานเท่าไหร่ อยู่อุตสาหกรรมใดบ้าง สอง แรงงานที่มีทักษะฝีมือ จบปริญญาตรี กลุ่มนี้สามารถบรรจุเข้าไปในสายงานที่ไทยขาดแคลน เพื่อเพิ่มแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ และมีศักยภาพให้กับระบบเศรษฐกิจของไทย และช่วยพัฒนาประเทศ และ สาม กลุ่มนักธุรกิจที่มีเงิน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคลื่นลูกที่สามของเศรษฐกิจพม่า กลุ่มนี้มีศักยภาพทางด้านการเงินทุน แต่ต้องมาจัดระเบียบว่าธุรกิจอะไร ทำได้หรือทำไม่ได้ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการชาวไทย โดยเฉพาะธุรกิจ เอส เอ็ม อี ซึ่งหากแต่บุคคลแต่ละกลุ่มเข้าสู่ระบบภาษีอย่างชัดเจน จะทำให้รัฐบาลนั้นสามารถจัดเก็บรายได้มากขึ้น เมื่อแรงงานเหล่านี้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีพลังงานในการขับเคลื่อนและเรียกร้องเรื่องต่างๆ จึงจำเป็นที่รัฐจะต้องเร่งจัดการ ไม่อย่างนั้นเละแน่ๆ ส่วนแรงงานที่ชอบเคลื่อนไหวหรือยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนั้น เมื่อจัดระบบแล้ว เราจะสามารถติดตามพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น หากพบว่ามีการกระทำผิดก็สามารถดำเนินการได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นประเด็นที่จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแลและควบคุมแรงงานพม่าที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หากไม่จัดการจะลุกลามไปยังแรงงานกลุ่มอื่นๆ โดยเฉพาะแรงงานกัมพูชา ส่วนแรงงานจากสปป.ลาวนั้นไม่น่าจะมีปัญหา เพราะเขาอยู่ในกรอบกฎหมายของไทย ซึ่งในยุค ยี่สิบ ปีก่อนนั้น ไทยเคยมีหน่วยปฏิบัติงานพิเศษที่ทำหน้าที่ควบคุมแรงงานพม่าที่อยู่ในประเทศไทย เป็นการทำงานรูปแบบหนึ่งของหน่วยงานข่าวกรอง โดยชาวพม่าทุกคนต้องมารายงานตัวต่อหน่วยงานดังกล่าว ว่าเขามาทำอะไรในประเทศไทย พักอยู่ที่ไหน หน่วยงานนี้จะรู้หมดว่าชาวพม่าเข้ามาในไทยกี่คน อยู่ที่ไหนบ้าง เราสามารถลงไปตรวจว่ายังอยู่ที่เดิมไหม สร้างปัญหาอะไรหรือเปล่า ทำให้เรามีฐานข้อมูลที่ชัดเจน และสามารถควบคุมแรงงานเหล่านี้ได้ แต่ภายหลังยกเลิกไป โดยในปัจจุบัน หน่วยงานที่ทำงานทางด้านของข่าวกรองในไทย ไม่ได้เป็นหน่วยงานอิสระ และเป็นหน่วยงานที่ทำงานเพื่อตอบสนองฝ่ายการเมือง จึงละเลยเรื่องของความมั่นคง ต่างจากเมื่อก่อนที่ทำงานโดยยึดเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก แนวทางในการแก้ไขปัญหาของแรงงานต่างด้าวนั้น รัฐบาลไทยสามารถดำเนินการในรูปแบบเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกาทำ คือออกกฎหมายให้ต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยทุกคนต้องแจ้งต่อหน่วยงานความมั่นคงภายใน เจ็ด วัน ทำให้รัฐมีฐานข้อมูลเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว สามารถส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบว่าเข้าอยู่แล้วไปอยู่ไหน ทำอะไร ใบอนุญาตทำงานหมดอายุหรือยัง ถ้าไม่มีใบอนุญาตก็ต้องผลักดันออกนอกประเทศ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับจากผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและชี้แนะครับที่รัฐบาลนั้นควรทำแบบนั้นแบบนี้เพื่อที่จะจำกัดสิทธิของแรงงานต่างด้าวครับทั้งพม่าลาวและกัมพูชาซึ่งตอนนี้ต่างด้าวที่เป็นประเด็นแล้วก็มีการเคลื่อนไหวมากนะครับเรียกร้องสิทธิตัวเองนั้นก็คือแรงงานพม่านั่นแหละครับที่ต่างก็ออกมาคุกคามคนไทยออกมาลุกฮือเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธินะครับให้รัฐบาลนั้นจัดสวัสดิการและสิ่งต่างๆให้เท่าเทียมกับคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศครับอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ที่จะให้คนชาติอื่นๆที่ไม่ใช่คนไทยนะครับเข้ามาทำงานในไทยมาอาศัยอยู่ในไทยมาตั้งรกรากเป็นชุมชนเป็นของตัวเองนะครับไม่ควรได้รับการเรียนฟรีหรือว่าไม่ควรได้รับสิทธิเท่าเทียมกับคนไทยด้วยซ้ำจะว่าไทยนั้นเป็นประเทศที่เมตตาเอื้อเฟื้ออันนั้นก็ก็คนละส่วนกันนะครับเรื่องของความมั่นคงในประเทศนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเรื่องจำกัด สิทธิของต่างด้าวที่จะไม่ให้มาเท่าเทียมกับคนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันครับ เอาละครับมาใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ฝากแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับคลิปนี้แอดมินพูดไปยาวมากๆนะเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะเนาะหากใครฟังมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามแอดมินเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ